สวยกว่าเมียนายกอีก <laughs> สวยกว่าอึ่งอ่างอึ่งอ่างแต่งตัวแต่ละชุดนี่อู้ผวาเลย
เอาไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
นางใส่อะไรสวยๆแบบ
ขอ ขอให้เปลี่ยนทรงผมก่อนคุณตี
<laughs> ใคร
ผมมา
เมียนายกเหรอ
เป็นกระบะเชียเออ
อ๋อเขาทำไมอ่ะเขาไม่เปลี่ยนทำไมอย่างนั้นเขาก็คิดว่าเขาโอเคนะ
มันไม่มันมันถ้าม้าบางๆแหลมๆอย่างคุณตินี่นี่แบบม้าเป็นแผงเป็นกระบังอ่ะ
เหมือนม้าออนภานั่นเหรอ
เออม้าอรพามันก็ยังดูดีนะทำไมแล้วของคนนี้หรือมันหนาไป
เขาคิดว่า อันนี้ก็คือ ไม่มันบางคนตัดม้าก็ตัดม้าไงมันแล้วแต่คนชอบ
อืม
มันแล้วแต่คนเนี่ยมันแล้วแต่คนเอาระดับไหนบางคนก็ตัดถ้าเอาแบบหนาๆเลย เขาคงคิดมันเป็นแฟชั่นเขามั่งเขาตัดเขาแบบนั้น ก็เหมือนตักมายุรา มายุราก็ตัดมา
แต่ตั้งมายุราเขาก็ยังแบบทำแบบคุณติอ่ะโค้ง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 นั่นอ่ะ
เหมือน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 เขาเหมือนแต่ว่าของเขาก็คงแบบนั้นแหละ
แสดงหนาไปเนาะ
เขาจะลิซ่าลิซ่า ลิซ่าลิซ่า